โอเค วันนี้ทุกคน เราจะไปเล่นเกม Identity V อยู่กับเราอีกแล้วเตยคนเดิม โอเคปะ ไม่รอช้า แต่ทุกคนอาจจะสงสัยว่า พี่เอ้ยเตยทำไมจอมันเล็กจัง เพราะอันนี้ถ่ายในโทรศัพท์มันไม่ได้เล่นในคอมเนาะ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้เรียนคอมด้วยอะ โอเครอก่อน รอการดาวน์โหลดอยู่นะคะทุกคน ไปเปิดเสียงตอนไหนเนี่ย ไปเปิดเสียงตอนไหนไม่รู้ เสียงน่ากลัวเลยไม่เปิดนะ ที่เล่นไปไม่ยอมเปิดเสียงเพราะกลัวพ่อแม่จะแบบด่าดูด่าอะไรแบบนี้เนาะ เพราะมันน่าอาจจะเสียงดังเวลาแบบโดนตีครั้งแรกอะไรแบบเนี้ย โอเค โอเค ไม่มีกิจกรรมอะไรเลย โอเค เนี่ย อันนี้มี7ไม่เอา เราจะไปเล่นโหมด ไดอารี่สืบสวน นะคะ เชิญใครมาได้บ้างหรือเปล่า ไม่มีเพื่อนให้เชิญเลยเหรอ รู้สึกว่าแต่ละคนจะไม่ได้เล่นไอเดนเลยนะคะ โอเค กดเตรียมพร้อมอยู่ โอ้โห เก๋ เก๋สมหวัง อ้าว เปลี่ยนสมหวังเป็น โจนส์ ขอเล่นปอกแป๊กละกันเนาะ หญิงตาบอดมาค่ะ เขา อัพ skill มาใหม่ด้วยนะ โอ้โห แม็กนี่ แม็ก2 ขอฮันใจดีได้ไหม ถ้าเจอฮันใจดีแบบ จะกราบเลย เก๋กด โอเคค่ะ ในทีมเราก็จะมีเก๋1 แทงกวา1 เอ้ย แทงกวา2 แล้วก็ปอกแป๊กอีก1 ปอกแป๊กคือหญิงตาบอด แทงกวา2คือช่างเครื่องกล2 แล้วก็เก๋ก็คือนักบทหญิง1 โอเค เข้าใจแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ก็รอโหลด โอเค โอ้โห เนี่ย แต่เขาปรับมุมมองมาใหม่ว่า เฮ้ย มันไอ้นี่มากนะ มันแบบ อ่ะ ตบไม้ไปหนึ่งที โอ้โห เกชาอยู่ใกล้เรามากแม่ อุ้ย มันนางจะเดินมาตรงนี้ไปก่อน ไปปอกแป๊กตาย นั่นไง นางเดินมาแถวนี้จริงด้วย โอเคเดี๋ยวไปปั่นตรงอื่นก่อนเดี๋ยวนางเดินมาตายแน่นอนค่ะ บอกเลยเกิดอะไรใกล้กันขนาดนั้นนะคะ โอเค ปั่นค่ะ อยากจะบอกว่าตัวป๊อกแป๊กนี้ก็มีตัวหน้าที่ปั่นอย่างเดียวนะคะเป็นตัวปั่นไฟไวให้กับตี้เนาะโอเคส่งสัญญาณบอกเพื่อนว่าเราปั่นอยู่ที่ไหน เนี่ย อุ๊ยเมื่อกี้เหมือนเห็นแสงอะไรเลย หรือว่าตาฝาดไปทุกคน โอเคไม่รู้อะ เดี๋ยวแป๊บนึงจะคูดาวเสร็จแล้วไล่วะไวมากยังไม่ได้ปั่นเลยครับขอปั่นก่อน เอ้ยเอ้ยเก๋ เก๋เก๋เป็นกูด อุ้ยไกลมาก ไกลมากมากแม่ เก๋เก๋มาช่วยเราปั่นหน่อยได้เลยกิ๊กกี้ ถ้าปั่นข้างนี้ใกล้เสร็จเราจะ สั่นไม้เท้าเนาะ เอ้านางไปทำไมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อ้าวเอ็มม่าอุ้ยโดน ดูก่อนนางจะลากมาทางนี้หรือเปล่า ขอดูภาพสถานการณ์หน่อยค่ะ ว้าว ก็จะดูว้าวว้าวเงียบ เอ็มไปแล้วนะบ๊ายบาย โอเคตรงนี้ก็มีเก๋ปั่นอยู่เก๋แกวาร์ปไกลมากเพื่อนสุดยอด สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวนี้ถ่วงเวลาอยู่นะคะ เฮ้ยไวจังวะ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเครื่องตอนนี้เหลือ3เครื่องแล้วนะคะ ให้เอ็มม่าจุกไปเพราะเอ็มม่าเป็นตัวจุกแด้ เงียบ อ้าวล่วง ล่วงเลยจ้าเอ็มม่า เอ้ย โอเคเราไปปั่นเครื่องต่อไปกัน อยากจะบอกว่าถ้าใครไม่เคยเล่นหญิงตาบอดนี่ก็จะเล่นยากนิดนึงนะอุ๊ยเหมือนนางจะเดินเข้ามาใกล้เราเลยปะวะ ไม่รู้ว่าเอ็มปั่นก่อนเอ้ยไม่ใช่เอ็ม แป๊กปั่นก่อนโอเคเก๋กำลังจะเข้าไปช่วยนะคะเก๋โดนไปหนึ่งแผลนะคะช่วยเก๋เราอะไรเก๋กุดเก๋วิริกุด ใครจะโดน จะตามใครวะเนี่ย แต่ตอนนี้ยังสภาพขอชมภาพกีฬามันๆนิดนึง เก๋ ไม่ได้เก๋ปั่นอยู่อุ๊ยเมื่อกี้มันเห็นเราตะคุ่มตะคุ่มไปไหนแล้ววะ เนี่ย โอ้โหแม่มา แม่มาเห็นทุกคนเห็นนั่นไหม ตีวาร์ปแล้วกูจะไปยังไงล่ะครับ โอ้โหโอเคบอกเพราะว่าเราปั่นอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยเหลือ2เครื่องแล้วเหรออะไรวะอ้าวเอ็มมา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 ฮิวมาฮิว พี่เอ็มมามาฮิวมา โอเคเราฮิวให้เพื่อนอยู่ ส่วนนักบอลหญิงก็หาคนฮิวเองแล้วกันนะเก๋นะ ตอนนี้เราจะยังไม่สั่นไม้เท้านะ เพราะเดี๋ยวนางมาเห็นเรา โอเคพี่เอ็มม่าปั่นเลยค่ะโอ้โหเก๋ล่วงไปแล้ว เก๋กิ๊กกี้ เอา mechanic อ่ะเป็นไรเนี่ย โอเคแล้วใครจะไปช่วยเก๋อะไรเนี่ยบอดช่วยไม่ได้ โอเคโอเค แล้วแต่เก๋อยู่ไหนวะโอ้โห ไปปัดตรงบ้านเล็กต่อดีกว่า อย่าช่วยฉันอ้าวอย่าช่วยฉันถ้างั้นก็ ไปช่วยแล้วนะบ๊ายบายรอเล่นใครจะมาอุ้ยมีการพังแผ่นไม้แปลว่าเขาเคยมาจุกกันตรงนี้แล้ว เหลือหนึ่งเครื่องค่ะ ให้เอมม่าคนนั้นไปช่วยได้ปะวะ โอ้โหไกลมากแม่ เคแมคคานิกส่งหุ่นไปช่วยแล้วนะคะ ปั่นอยู่ตรงนี้เด้อ กดท่าผิดโทษที เก๋จะตายอยู่แล้วกี้ อุ๊ย นางไม่ได้เฝ้าด้วยเหรอวะ เอาไม่ช่วยอะ เอ็มม่าก็กำลังจะไปช่วยนี่ก็บังคับหุ่นนี่ก็ช่วยเสร็จแล้วก็จะ โอเคแล้วปั่น 300% จนผู้ชำนาญได้การถอดรหัส ดีมากเดี๋ยวนะ โอ้โหแม่งพุ่งทะยานมาเลยเดี๋ยวเราเอา99ไว้ก่อนนะ99โอเคไม่รู้ว่านางเอา perk ไอ้นี่มาหรือเปล่าตาแดง hunter นะไม่ถึง hunter แต่ถ้าเสือถ้านางเอา perk ลุกเองมาเราจะ99แต่น่าจะ99ไม่ทัน ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะโอเคสวยค่ะ สวยสวยพี่สวย แต่จะถามปะว่าโอ้โห perk ตาแดงมาเต็มถามว่าดูตรงไหนคะดูไอ้ตรงด้านบนที่มันเป็นคนวิ่งเลยนะ ถ้ามันนับเวลาอยู่ตาแดงมาแน่นอนค่ะ เปิดประตูอยู่นี่นะ นางเอา perk อะไรมาวะจะว่าไป ป๊อกแป๊กไม่โดนไล่เลยนะ โอเค อ้าวสวัสดีพี่แม็ก พี่แม็กน้องเฟิร์กปัดปากไอ้นี่ต่อด้วย อุ๊ยอยู่แถวไหนนะ โอเคพี่เอ็มม่ามาเร็วๆค่ะ โอเค โอ้โหแม่ง perk teleport มา มึงมา มึงมา แงะ แม่อย่าทำเปียก แม่อย่าทำแป๊ก โอ้ยแม่ปล่อยหนูโอ้โหตานี่แดงก่ำมาก ไปเลยบทหญิงไปเลยให้แป๊กตายคนนี้แป๊กไม่น่าเล่นเลย โอ้ยเนาะ แต่จะว่าไปกูจะไปทันปะวะเนี่ยดิ้นจะหลุดแล้วก็ไม่รู้ คุณไปก่อนเลยคุณไปก่อนเลย ออก3ยังดีกว่า1โอ้โหเก๋เปิดประตูทางนั้นอยู่ โอ้โหตาแม่นี่แดงก่ำมากแม่บอกให้ปล่อยแป๊กก็ไม่ปล่อยโอ้ยเนาะ และพวกนั้นหนีก่อนเลย ไปก่อนเลยเก๋ โอเค ถือว่ายังชนะ ทิ้งแป๊กไว้ ทิ้งแป๊กไว้ โอ้โห แบตกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ช่างมัน อ้าวแพ้ อ๋อ หมายถึงเราอะแพ้ โอเค เก๋ในสุดยอดมาก กิกกี้ กำจัดผู้รอดชีวิตหนึ่งคน สงสารเกชากดไลค์ก่อน โอเค เขาก็ปรับของหญิงตาบอดมาแล้วนะ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเลยนะคะ ลาก่อนนะคะทุกคน ใครที่อยากแอด ใครเล่นเกมนี้ ใครอยากแอดเราก็ชื่อเตย JA นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย แต่ผมไปอยู่ไหนวะ